ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Binance หรือว่าคุณ ซี ซี กันอีกแล้วนะครับ ในช่วงนี้ฮอตจริงๆนะครับสำหรับประเด็นนี้เนาะหลายคนก็กังวลนะครับเหรียญ บี เอ็น บี หรือว่าเหรียญ Exchange ต่างๆ รวมถึงค่ายเขียวในไทยเราด้วยก็ค่อนข้างลงแรงอยู่เยอะเลยนะครับในช่วงนี้นะยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับแฟนๆชาวเหรียญ Exchange ในณขณะนี้ด้วยนะฮะซึ่งล่าสุดนะครับผมหลังจากที่มีกรณีของ Audit Firm เนาะที่ชื่อว่า Mazars ก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมครับที่หลายคนก็ตั้งแง่แหละว่าเฮ้ยทำไม Binance ถึงใช้บริษัทตรวจสอบบัญชีที่โอเคไม่ใช่แบบ Big โฟร์ อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่า Binance ถือว่าเป็นที่หนึ่งของโลกถูกต้องไหมก็ควรที่จะให้บริษัทใหญ่ๆหรือว่าท็อปๆเนี่ยเข้ามาตรวจสอบนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนั่นเองเนาะรวมถึง บริษัท Audit ก็ยกเลิกการตรวจสอบบริษัทคริปโตทั้งหมดเลยนะครับหลายคนก็กังวลว่าเฮ้ยเขาไปเจอตออะไรหรือไม่นะครับก็เลยได้ส่งผลให้ตลาดตอนนี้ค่อนข้างระส่ำระสายแล้วก็น่ากังวลเหมือนกันเนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมคุณซีซี่นะได้ให้สัมภาษณ์นะฮะว่าการที่เขาไม่ได้เอา Big โฟร์ เข้ามาตรวจสอบเนี่ยเพราะว่าเหมือนแบบ คือรายใหญ่คือโอเคใหญ่นี่แหละแต่ก็ ไม่รู้ว่าจะตรวจสอบคริปโตยังไงหรือว่าไม่ได้เข้าใจ crypto exchange นั่นแหละนะครับในระบบหลังบ้านเนาะเขาก็เลยไม่ได้ เอาบริษัทที่ใหญ่ๆหรือว่า Big โฟร์ มาตรวจสอบนะครับซึ่งก็เอาบริษัทที่ลำดับรองๆมาแต่เข้าใจคริปโตมาตรวจสอบนั่นเองนะครับแต่ก็ประเด็นคือทาง Coinbase เนาะที่ถือว่าเป็นที่หนึ่งนี่แหละเนาะที่ทาง ยู เอส นะครับก็ใช้ Deloitte หรือว่าที่เป็น Big โฟร์ นั่นแหละเข้ามาตรวจสอบนะครับก็ค่อนข้างย้อนแย้งหรือว่าสับสนอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่า ซี ซี บอกว่าเออบริษัท Big โฟร์ หลายๆบริษัทก็ไม่ได้เข้าใจคริปโตแต่ Coinbase ดันใช้ Deloitte ได้หลายคนก็ งงๆแล้วก็หลายคนก็กังวลเพิ่มขึ้นไปหลังจากที่ทางข่าวนี้ได้ออกมานั่นแหละนะครับซึ่งไม่ได้มีแต่แค่เรื่อง audit นะครับล่าสุดยังมีในเรื่องของเม็ดเงินรวมๆประมาณ สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ทาง Binance เนี่ยได้เข้าไปลงทุน เอฟ ที เอ็กซ์ เมื่อสองปี สองปีที่ผ่านมาเนาะสำหรับที่ Binance ไปช่วยเหลือ เอฟ ที เอ็กซ์ หรือว่าเข้าไปลงทุนนั่นแหละนะครับซึ่งพอ เอฟ ที เอ็กซ์ ถูกการ collapse หรือว่าล้มละลายเนี่ยไอ้เม็ดเงินที่ทาง Binance ได้เข้าไปลงทุนแล้วเขาก็ได้ออกไปนะคือหมายถึงว่าเข้าไปลงทุนแล้วเนี่ยตอนปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ได้ exit ออกไปแล้ว และเงินที่ทาง เอฟ ที เอ็กซ์ หรือว่าเงินที่ทางแซมเหมือนแบบต้องคืนให้กับทาง Binance น่ะเพราะว่าเขาออกไปแล้วถูกต้องไหมเออไอ้เงินจำนวนนั้นน่ะสอง billion น่ะ มันจะต้อง ถูก คืนกลับมาให้ เอฟ ที เอ็กซ์ หรือไม่อันนี้เป็นกระบวนการทางกฎหมายนะซึ่งผมไม่รู้ว่า กฎหมายเขาคิดยังไงนะครับแต่เหมือนว่าในเรื่องของกฎหมายการล้มละลายต่างๆเนี่ยเขาจะต้องเหมือนมาดูว่าเฮ้ยมันมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับบริษัทอื่นๆมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เหมือนจะพยายามดึงเม็ดเงินที่ทาง เอฟ ที เอ็กซ์ ได้จ่ายเงินออกไปอ่ะเออดึงกลับเข้ามานะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็คือสอง billion หรือว่า สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐที่ทาง Binance ต้องโอนกลับให้ทาง เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องเสริมหรือว่าเข้าใจตรงนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะ เพราะว่าเรื่องกฎหมายผมก็งงๆเหมือนกันนะฮะว่าเฮ้ยมันจะต้องคืนเงินหรือว่ายังไงนะฮะ ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะสำหรับเพื่อนๆที่เข้าใจในส่วนของการกฎหมายล้มละลายในสำหรับทาง เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้ากันด้วยนะฮะ ซึ่งเขาก็ได้สัมภาษณ์นั่นแหละเนาะนักข่าวก็ถามนะฮะว่าเฮ้ยถ้าแบบ จะต้องเอาเงินไปให้กับ เอฟ ที เอ็กซ์ จริงๆเนี่ยสอง billion เนี่ยเอ้ยคุณโอเคไหมหรือว่าคุณมีเงินไหมนั่นแหละพูดกันภาษาชาวบ้านนะฮะ เขาก็บอกว่าเออ เรา financial strong นะครับหรือว่าแบบเฮ้ยเงินของฉันเนี่ยแข็งแกร่งนะครับแต่คือไม่ไม่ได้บอกนะว่ามีหรือว่าไม่มีนะครับเหมือนพยายามเลี่ยงตอบคำถามนั่นแหละซึ่งหลายคนก็ สัมผัสได้นั่นเองนะฮะว่า เขาน่าที่จะมีอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับนะเขาบอกว่าเงินของฉันยังดีอยู่นะครับเงินของฉันยังแข็งแกร่ง ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแต่ไอ้เงิน ไอ้ สองพัน ล้านเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเงินลูกค้านะเงินลูกค้านี่ไม่มีปัญหานะครับคือหลายคนก็กังวลนะพอเห็นข่าวก็มองว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้เอ้ย Binance จะไม่มีเงินจ่ายเราหรือเปล่าก็ไปแห่ถอนนู่นนั่นนี่นะฮะแต่จริงๆแล้วเงินสอง billion นี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกค้านะเป็นการลงทุนของ Binance นั่นแหละนะครับซึ่งเงินของลูกค้าก็ เข้าใจว่าน่าจะ handle ตอนนี้ปกติดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ถือว่ามีการถอนหลายพันล้านนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการถอนที่ใหญ่ที่สุดที่ Binance เคยเคย process หรือว่าเคยทำได้นั่นแหละเรียกได้ว่าเจอการถอนเยอะกว่านี้มาแล้วก็ผ่านไปได้เสมอนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ที่หลายคนกังวลก็คือเงินที่ต้องเอากลับไปให้ทาง เอฟ ที เอ็กซ์ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของรายได้นะครับของ Binance ในตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะก็เรียกได้ว่าเป็น crypto bull ในช่วงนั้นก็รายได้ประมาณ ยี่สิบ billion เนาะหรือว่า สองหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์อ่า สองหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็คิดว่าสอง billion หรือว่า สองพัน ล้านเขาน่าจะไม่มีปัญหานะนี่สำหรับส่วนตัวผมเนาะซึ่งเขาก็พยายามเลี่ยงการตอบนั่นแหละอาจจะมีผลต่อกฎหมายอะไรต่างๆก็ว่ากันไปอันนี้ผมไม่ทราบนะฮะก็อย่างที่บอกนะถ้าใครมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของกฎหมายก็ลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาได้นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ เอ่อ audit เจ้าอื่นๆกันบ้างนะครับที่ audit สำหรับ เอฟ ที เอ็กซ์ ยู เอส Nexo Kraken นะฮะตอนนี้ก็ตัดสินใจที่จะออกจากตลาดคริปโตหรือว่าไม่ไม่ตรวจสอบแล้ว หลังจากที่ตรวจสอบมา แปด ปีนะครับอันนี้ก็ก็ว่ากันไปนะถือว่าข่าวฝัดมาเรื่อยๆในณขณะนี้นะครับเพื่อนๆโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์กันบ้างนะครับก็ขายหมดแล้วนะสำหรับ เอ็น เอฟ ที ตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยมันเป็นการ scam อะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าใครเอาโดนัลด์ทรัมป์มาแบบมาขาย เอ็น เอฟ ที เอาเงินหรือเปล่า แต่จริงนะครับเพื่อนๆโอ้โหนี่ก็เซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันนะที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเข้ามาในโลกคริปโต เข้ามาในโลกบล็อกเชนโดยขาย เอ็น เอฟ ที นะครับโอ้โหสุดยอดจริงเนาะก็ขายไปเรียบร้อยนะครับขายหมดไป สี่หมื่นห้าพัน เอ็น เอฟ ที ภายในระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมง นะครับก็เรียกได้ว่าโดนัลด์ทรัมป์ นี่เลยฮะ เต้นเลยนะครับ <laughs> ก็สร้างเงินไปราวๆ สี่จุดห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะ สำหรับ เอ็น เอฟ ที นะครับ ซึ่ง เอ็น เอฟ ที นี้ก็ อยู่บน chain Polygon นะครับ แล้วก็ใช้เหรียญ eth หรือว่า Wrap eth ในการซื้อนั่นแหละเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไฟเขียว แล้วก็เรื่องที่ดีต่อพื้นฐานของ Polygon หรือว่า Matic แล้วก็ใช้ eth หรือว่า eth เป็นสิ่งที่สำคัญในโลกบล็อกเชน แล้วก็ถือว่าเป็นน้ำมันนะ น้ำมันในโลกบล็อกเชนนะครับ ก็ว่ากันไปนะ ถือว่าเต้นเลยนะครับสำหรับ คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับนะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มีคนก็เข้าไปเก็งกำไรค่อนข้างเยอะนั่นแหละเนาะ ซื้อไป แสนหนึ่งอะ ซื้อไป เอ็น เอฟ ที แสนหนึ่งตั้งขาย สาม ล้านนะครับ โอ้โห all in เลยนะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับ ชาวคริปโตนะครับ ก็ยังไงขอให้ขายได้แล้วกันนะ ซึ่งตอนนี้สำหรับราคา บิตคอยน์ ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณจะให้ซื้ออะไรแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าอยู่เหนือเส้น สามสิบเก้า มาได้สาม อ่า สามสี่ วันนะ แล้วก็ลงมานะครับ ยังไม่ได้ confirm หก วัน ก็ รอดูกันต่อไปนะว่าจะกลับมาได้หรือไม่นะครับ แต่ก็ที่แน่ๆ ในเรื่องของ เอ็ม เอ ซี ดี เนาะ หรือว่า ซี ดี ซี Action Zone ก็โอเค มีสัญญาณซื้อก่อนหน้านี้ถูกต้องไหม และวันนี้มีสัญญาณขายแล้วนะฮะ เหมือนจะโดนหลอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดนหลอกอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าวันนี้ปิด คือถ้ามันไม่ได้เด้งไปแรงๆคืนนี้ ถ้าพรุ่งนี้เช้ามันปิดประมาณนี้ น่าที่จะต้องออกแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่ใช้ เอ็ม เอ ซี ดี เนาะก็เขียวปุ๊บแดงปั๊บภายในระยะเวลาสองวันนะยังไงก็ไม่มีปัญหานะครับเราก็ โดนหลอกกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะสำหรับสัญญาณนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันหลอกก็หลอกไปเนาะแต่เวลาที่มันได้มันได้เต็มคำมันก็จะอิ่มนั่นแหละนะครับเอามาเปรียบเทียบกับช่วงที่เราเสียที่พอเสียปุ๊บมันก็เสียเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่า ถ้าเราทำตามวินัยแดงปุ๊บ ก็ขายเขียวปุ๊บก็เข้าอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งก็โอ้โหปีนี้รู้สึกว่าจะโดนหลอกมาโอ้โหหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกครั้งแล้วนะฮะสำหรับในในช่วงปีสองพันยี่สิบสองนี้นะก็รอกันต่อไปนะครับเพื่อนๆรอกันต่อไปเนาะหรือว่าใครที่แบบเฮ้ยอยากจะรอเอาชัวร์ๆหน่อยนะครับจริงๆก็ไม่มีอะไรชัวร์นะแต่หมายถึงว่าก็อาจจะใช้ในเรื่องของ week ด้วยก็ได้นะถ้าเพื่อนๆสังเกตที่ผมทำเอาไว้เนาะก็คือตรงแถบเขียวๆตรงเนี้ยแถบเขียวใหญ่ๆตรงเนี้ยก็คือเป็น เอ็ม เอ ซี ดี ของ week เนาะหมายความว่า time frame ใหญ่ week เนี่ยมันอยู่เหนือศูนย์แล้วอันเนี้ย เออมันมีโอกาสที่เวลา time frame ย่อยอย่าง day ที่มันลงมาให้ขายแล้วก็มีให้ซื้อเนี่ยมันมักที่จะถูกนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราดูช่วงนี้เนาะ เอ็ม เอ ซี ดี ถ้าเราดูเส้นคือมันแดงหมายความว่า ไอ้แท่งที่มันเอ่อขออภัย time frame ใหญ่ที่เป็น week อ่ะ มันยังต่ำกว่าศูนย์อยู่เลยนะครับ time frame ย่อยมันเหมือนมันแค่เด้งๆนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้นเนาะก็เป็นไปได้ว่าจะมีโอกาสที่โดนหลอกอยู่เรื่อยๆนะครับแต่กับการถ้าในอนาคตนะ มัน week เอ่อ time frame week อย่างเงี้ย time frame week อันนี้คือ time frame week ถ้ามันอยู่เหนือศูนย์ได้ Time frame ย่อยอย่าง Day ก็มีโอกาสที่จะถูกเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละนะครับ ซึ่งทุกอย่างนี้ผมก็พูดแล้วก็บอกไปในตัว หนังสืออิเล็กทรอนิกส์รวมสูตรเทรด Bitcoin เอาไว้แล้วนะครับ คิดว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม หรือว่าจะกดปุ่มจอยเพื่อที่จะซื้อกาแฟให้กับทีมงาน Crypto Dog ได้ด้วย ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสมาชิก support ช่วงนี้อยู่แล้วก็ยังไงอย่าลืมเข้าไปในแท็บ Community กันได้เลยนะครับผมก็ได้โพสต์ในเรื่องของเนื้อหา เอาไว้ให้แล้วนะคิดว่าน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับรวมถึงคลิปวิดีโอใหม่ล่าสุดก็ลองเข้าไปดูเนาะใน ตรง Exclusive Content ตรงนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ